สวัสดีครับจากช่อง Bakh Thong channel นะครับแดงอุดมทรัพย์นะครับเนี่ยแดงอุดมทรัพย์นะครับ ต้นเล็กนะครับ ก็ไม่ใช่ว่าเล็กไม่ใช่ว่าเล็กมากนะครับ นี่ แดงอุดมทรัพย์นะครับนี่ มันโขดมันใหญ่นะครับ มันเต็มกระถางเลยนะครับต้นนี้นะครับ นี่นะครับ แต่ว่ามันมีแผลตัวนี้นะครับ มีแผลหายแล้วนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ หายแล้วนะครับ เป็นโขดเก่านะครับ ก็ ต้นนี้นะครับนี่สูงนะใหญ่นะครับ500 บาทนะครับ500 บาทนี่นะครับ500 บาท ขอค่าส่ง80 บาทครับ นะครับ ขอค่าส่ง80 บาทนะครับ เป็น580รวมส่งนะครับต้นนี้ใครสนก็ทักมานะครับ ต้นมันใหญ่นะครับ ไม่ใช่ไม่ใหญ่นะครับอุ้ย ใหญ่นะครับ580รวมส่งนะครับ สวัสดีครับ อันนี้ระฆังทองนะครับระฆังทองต้นนี้500รวมส่งนะครับอ่ะหมุนหน่อยครับ ต้นนี้สวยมากเลยนะครับ นี่นะครับ ระฆังทองนะครับ500รวมส่งนะครับ นี่ นะครับโคตรสวยเป็นรากเก่าตอเก่านะครับ ผม มาดูอีกต้นหนึ่งนะครับ ต้นนี้ก็3สีนะครับ มี red white แล้วก็ red นะครับ ก็คือแดงนะครับ แดงแดงแดง สองชั้นนะครับ แล้วก็มีอีกสีหนึ่งนะครับ นี่เป็นลูกไม้นะครับ ต้นนี้นะครับสวยนะครับ นี่มีลูกไม้ตัวหนึ่งนะครับตัวนี้สวยโขดสวย ฟอร์มสวย แล้วก็ดอกสวยด้วยนะครับ นี่กิ่งนี่เสียบตั้ง1 2 3 4 5 6 7นะครับ เสียบ7กิ่งเลยนะครับต้นนี้อยู่ในราคา600 บาทนะครับ ขอค่าส่ง80 บาทนะครับ680รวมส่งนะครับ680รวมส่งนะครับต้นนี้นะครับ ใครรับก็ทักมาเลยนะครับ เบอร์ อยู่ข้างล่างคลิปครับผม สวัสดีครับ